กลับมาเบรกนี้เราไปดูกองถ่ายละครโรแมนติกคอมเมดี้นางร้ายซัมเมอร์กันค่ะ ได้ข่าวมาว่าเบื้องหลังพระนางออกแนวตีกันตลอดเวลา อ้าวอ้าวอ้าวต้องรีบไปห้ามกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมไปค่ะ
นางเอกน้ำฝนพัชรินก็ขึ้น status love love พระเอกสุดฮอตอาเล็กซ์ธีรเดชจากละครนางร้ายซัมเมอร์อยู่ดีๆ ก็มีอันเปลี่ยนใจกระทันหันค่ะ หลังจากเข้าฉากคุณแม่จอมบงการฮันนี่พัฒสอนจัดนัดบอดหาคู่ให้ลูกชายสุดหวงเย้ยนางเอกน้ำฝนพัชริน ตามเรื่องหนุ่มอเล็กจะต้องหนีเตลิดผู้หญิงของแม่ หลังจากรู้ว่าผู้หญิงคนสวยที่อยู่ตรงหน้า แท้จริงแล้วเป็นสาวประเภทสองแต่นอกฉากหนุ่มอาเล็กกลับชื่นชมไม่ขาดปาก ว่าสวยยิ่งกว่าผู้หญิงจริงๆซะอีก อือหือทิมแทงกันด้วยวาจาแบบนี้ ดูท่านางเอกน้ำฝนจะต้องเรียกเคลียร์กันยาวซะแล้วล่ะค่ะ
ตลกดีเพราะว่าน้องเขาสวยมาก เจอแล้ว น้องเขาสวย ถูกใจ ตอนแรกบอกเอ้ยคนนั้นนึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นเออ extra ฮะเอ้ย extra คนนั้นสวยจัง พี่เอิญไม่เอามาเล่นแทนพี่น้ำฝน <laughs> หุ่นดีสวย อืม ใช่
เดี๋ยวโดน
<laughs> เรื่องนี้ก็ผมว่าเป็นละครที่น่ารักเรื่องหนึ่งเพราะว่าหนึ่งก็คือพี่น้ำฝนเล่นเป็นฝาแฝดก็จะได้เห็นพี่น้ำฝนในสองสองมุมฮะ แล้วก็เป็นละครเรื่องแรกที่ผมก็ได้เป็นพระเอก คู่กับพี่เฟิร์สด้วยอะไร
ส่วนงานละครเวทีดีๆ จากรุ่นบรมครูพ่ออีสู่ประวัติปัทมสูตรโอลหม่านบ้านพ่อแผนก็เป็นอีกงาน ที่ไม่อยากให้พลาดกันจริงๆค่ะ เพราะพ่ออีทรวบรวมยอดฝีมือจากทุกแขนงการแสดงมารวมไว้บนเวทีคับคั่ง ทั้งวงการตลก ดารา และลิเกเงินล้าน ประกรณ์พรพิสุทธิ์วันธนีม่วงบุญ แต่ละชื่อการันตีความสวยงามคุ้มค่าและสนุกแน่นอน เห็นแค่ลีลาขุนช้างพ่ออีทออกแขกมาคึกคักที่ห้องข่าวสีสันบันเทิงวันก่อน ก็อยากกดโทรออกไปจองบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์อย่างด่วนแล้วล่ะค่ะ
เตงเตรงเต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 รงเตรงคลานั้นเจ้าจอมเจ้าจอมหม่อมขุนช้างพ่อเรือนรางแสงทองส่องอลามหน่อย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 ประมาณนี้
ละครเวทีที่มีการแสดงเหมือนพื้นบ้าน มีเพลงพื้นบ้านไทยเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ลิเกก็มีเพลงเรือก็มี
เพลงอีแซวก็มีเออ
ลำตัด คือว่ายกมาหมดคุณผู้ชมจ่ายเงินดูเดี๋ยวคุณผู้ชมคุ้มสุดๆเลยนะคะ
บัตรต้องบอกจริงๆว่าเหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบัตรโดยประมาณ
ค่ะขอเชิญ
เพิ่งจะโชว์ลีลาการซ้อมดนตรีให้แฟนๆ ได้ดูกันไปหมาดๆ ล่าสุดพี่จิ๊บวสุ ก็อาสาเป็นตัวแทนของพี่แจ๊ดดนุพลมาเชิญชวนให้แฟนๆ ไปร่วมสนุกประทับใจกับคอนเสิร์ตฝันสีทอง ตอนยิ่งนานยิ่งรักแจ้ดนุพลแก้วการ Classical Concert วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ที่อีเวนต์ฮอลล์ไบเทคบางนา ผ่านรายการสีสันบันเทิงว่าให้รีบๆซื้อบัตรกันด่วนเพราะถ้าพลาดไปเสียใจแน่ๆค่ะ
ตอนนี้เราพร้อมแล้ว ท่านพร้อมหรือยังนะครับ เตรียมตัวกันมาให้เต็มที่เตรียมกายเตรียมใจเตรียมความฟิต เตรียมที่จะมารับความสุขกันอย่างเกินร้อยกับบทเพลง สี่สิบ กว่าบทเพลงที่เชื่อว่าทุกเพลงอยู่ในหัวใจคุณร้องขึ้นมาทุกคนร้องตามได้หมด
ก็บัตรตอนนี้เราน่าจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งฮะเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถ้ายังพอมีอีกนิดหน่อยสำหรับแฟนๆพี่แจ้ยังไงก็เชิญดูได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อืม